ทีนี้พอพูดถึงฮาโลวีนที่ถนนข้าวสารเมื่อคืนนี้
ค่ะ
คือเรียกว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่อิแทวอนคุณแอม
ใช่ค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์ที่อิแทวอนก็ทำให้จากเดิมเนี่ยเขาก็มีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยอยู่แล้ว คราวนี้ก็คุมเข้มมากขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าปีนี้เขาก็มีการจัดใหญ่มากกว่าปีก่อนๆแน่นอนนะฮะปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่สามารถจัดงานแบบนี้ได้ เพราะว่ามันมีเรื่องของโควิด -19 นะครับ ก็ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Kiss or Creep ที่สื่อถึงความขี้เล่นและความมีสีสันของถนนข้าวสาร ในงานนี้เขามีจัดขบวนรณรงค์การท่องเที่ยวปลอดภัยด้วยนะฮะตำรวจท้องที่ก็คือตำรวจชนะสงคราม พร้อมกับผู้ประกอบการถนนข้าวสารเขาก็คอยดูแลความปลอดภัย แล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการจัดขบวนพาเหรดแฟนซี ผี ครองข้าวสาร มีการประกวดชุดแต่งกายผี Halloween Costume Contest เพื่อประชันแนวคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบแต่งกายในชุดผี ชิงเงินรางวัลกว่า
ค่ะ
30,000 บาท